สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ในวิดีโอนี้นะคะทรายจะมาสอนเพื่อนๆเตรียมตัว แล้วก็วิธีการที่จะเข้าไปรับชมอีเวนต์ปิดซีซั่นซึ่งมันจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ห้ามพลาดต้องเตรียมตัวให้ดี ต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อีเวนต์นี้นะคะ ชื่อว่า Collision เป็นอีเวนต์ที่จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเมื่ออีเวนต์จบนะคะ ก็จะทำการปิดซีซั่นเพื่อรออัปเดตไฟล์แล้วก็เปิดซีซั่นใหม่ อีเวนต์คาดว่าจะเกิดในบริเวณนี้นะคะ ที่ The Collider กลางเมือง เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่เตรียมไว้สำหรับการทำอีเวนต์นี้โดยเฉพาะเลย แล้วเวลาตอนไหนใช่ไหมคะ ก็จะเกิดขึ้นตอนวันที่ ห้า ตอนตีสาม นั่นแปลว่าหลังจากวันที่ สี่ เที่ยงคืนไปแล้ว สาม ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ว่าวันที่ ห้า แล้วก็แบบเลยไปจนเป็นตีสามของวันที่ หก ต้องดูเวลาดีๆนะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ก็ให้ยึดเอาเวลาที่หน้าล็อบบี้ที่มันกำลังนับถอยหลังไปเรื่อยๆ อันนั้นแหละค่ะ คือเวลาที่บอกว่าเหลืออีกกี่ชั่วโมง กี่วัน กี่นาที กี่วินาทีที่อีเวนต์นี้จะเกิดขึ้น ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้ามันดึกไปสำหรับใครที่จะเปิดคอมหรือว่าเปิดคอนโซลมาเล่นเนี่ย ก็สามารถมาดูไลฟ์ทรายได้ ทรายก็จะทำการไลฟ์อีเวนต์นี้อย่างแน่นอน เพื่อนๆมาดูแล้วก็พูดคุยไปด้วยกันได้นะคะณตอนที่ทรายทำการตัดคลิปเนี่ย เหลืออีก สาม วันกว่าๆนะคะ เพื่อนๆจะสามารถดูเวลาที่หน้าล็อบบี้ได้เลยเพื่อปรับนาฬิกาหรือว่าตั้งนาฬิกาปลุกให้ตรง แล้วเราจะเข้าไปในโหมดไหน ในการชมอีเวนต์นะคะ ก่อนที่อีเวนต์จะเริ่มประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่าสัก สี่สิบห้า นาทีเนี่ย พวกโหมดต่างๆที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ย มันจะถูกยุบหายไป ไม่สามารถเข้าได้ แม้กระทั่ง Creative เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ มันจะเหลือเพียงแค่โหมดเดียว ตัวโหมดเนี่ยทรายไม่แน่ใจว่ามันจะชื่อว่าอะไรนะคะ แต่อาจจะเป็นชื่อ Collision แล้วก็มีหน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆจะไม่เห็นโหมดอื่นให้เลือกเลย มันจะเหลือแค่โหมดเดียวประมาณนี้ให้เราเลือก เราสามารถกดคลิกแล้วก็กดเข้าไปรับชม เพื่อเข้าไปนั่งรอข้างในเกมได้เลยค่ะ โดยในเกมเนี่ยจะไม่มีการยิงกัน แล้วก็น่าจะมีพื้นที่ให้เรานั่งกับผู้เล่นคนอื่นๆ เพื่อที่จะรอให้อีเวนต์มันเกิดได้ค่ะ น้อง ยู ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี พี เอส นะคะ บอกมาว่ามันน่าจะได้สูงสุดแค่ สี่ คนนะคะ เป็นโหมด Squad แล้วก็เพื่อความสนุกสนานเนี่ยอาจจะต้องไปเป็นทีมในการรับชมแบบที่ดีที่สุดอะนะคะ อย่างที่ทรายบอกไปนะคะว่ามันน่าจะมีโหมดเฉพาะสำหรับการชมอีเวนต์เนี่ยขึ้นมาให้ก่อนที่อีเวนต์จะเริ่มประมาณชั่วโมงหนึ่ง และเพื่อนๆควรจะ ล็อกอินไว้หน้าล็อบบี้ก่อนนะคะ ตั้งแต่ตอนประมาณตีหนึ่งถึงตีสองเลย เพราะอะไร เพราะว่าจากประสบการณ์ของทรายที่ผ่านมาเนี่ย การที่ Fortnite มีอีเวนต์ใหญ่ๆนะคะ มันมักจะ launcher ล่ม พอ launcher ล่มใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะล็อกอินได้ ถ้าเกิดว่าใครล็อกอินแบบกระชั้นชิดเกินไปอ่ะ อาจจะเจอปัญหานี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เชื่อทรายเอาตัวไป on ทิ้งไว้ที่หน้าล็อบบี้ก่อนสักหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงก่อนหน้านั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสองครึ่ง ตื่นมาแล้วก็กดเข้าล็อบบี้ กดเลือกโหมด แล้วก็กด play เข้าไปอยู่ในแมตช์ก่อนได้เลย ทีนี้ fill กับ Don't Fill แตกต่างกันยังไง fill ถ้าสมมุติว่าไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะ กดเข้าไปเนี่ยเราจะไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆที่กด fill เหมือนกัน ส่วน Don't Fill ก็จะเป็นการไปแบบคนเดียวไม่รับคนนอกเพิ่มเติมเลย เผื่อว่าไม่อยากจะไปเจอกับใครหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะไปเจอคนที่เสียงไมค์ไม่ดีอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็สรุปนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก่อนจะชมอีเวนต์ก็คือ หนึ่ง ทำการล็อกอินตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งหรือตีสอง แล้วก็เอาตัวเนี่ยมาทิ้งไว้ที่หน้าล็อบบี้ พอมันมีโหมดขึ้นมานะคะ โหมดของอีเวนต์ขึ้นมาให้เราเลือกเนี่ย ก็ทำการกดเลือกแล้วก็กด play เพื่อเข้าไปในแมตช์นั้นๆได้เลย เข้าแมตช์ก่อนนานๆไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ให้เราเข้าไปนั่งรอด้านในพร้อมๆกับผู้เล่นคนอื่นๆ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีนาฬิกานับถอยหลังเพื่อบอกเวลาเหมือนกันค่ะ เข้าก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ ย้ำอีกที ล็อกอิน แล้วก็เอาตัวเข้ามาที่ล็อบบี้ ถ้าเกิดโหมดมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ให้เข้าไปก่อนได้เลย เข้าก่อนเพื่อความชัวร์ค่ะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอขายของสักนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support ให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ของ Fortnite ต่อไปได้นานๆเนี่ย ก็สามารถ donate มาทาง True Wallet หรือว่า PromptPay ที่เบอร์และ คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือมา donate ผ่าน TipMe นะคะ ระหว่างช่วงไลฟ์ เพราะว่าจะมีข้อความขึ้นหน้าจอ แล้วก็สามารถส่งข้อความให้ Siri หรือ Google อ่านตอนนั้นได้ด้วย และถ้าใครอยากจะสนับสนุนกันแบบต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องโดยมี สาม เลเวล คือพลังใจ พลังใจชุบแป้งทอด และพลังใจอันล้นเหลือ ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าพลาดอีเวนต์นี้นะ แล้วเรามาเจอกัน สวัสดีค่ะ